ออกแล้วออกแล้ว
ออกไปออกไปออกไป
ออกแล้ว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 
ออกไป สีโลเมเทพเทวานางฟ้าหลักเมืองเทพเทวานางเทพเทพ
โอ้ ย กูเองกูผลักตกบันไดอ่ะ กูผลักเองอ่ะ มีอะไรไหม กูเองกูผลักให้ตกบันได มึงอย่ามองกูนะมึงฉาย
คุณยาย งงป่ะ คุณยายเมื่อกี้คุณยายเป็นไรรู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ออกมาออกมาออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ออกแล้ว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 
ออกไปออกไปออกไป
ออกแล้ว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 เว้ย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 กูออกแล้วเว้ยกูออกแล้วเว้ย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 
ออกไป เฮ้ย นับหนึ่งสามออกนะ
ออกแล้ว
หนึ่ง
ได้ไอ้หมู
ไม่ออกขึ้นข้างบนนะขึ้นข้างบนหนักนะ
ไม่เอาไม่เอา
ออกนะครับ
ออกออกออก
สัญญาเอานิ้วก้อยสัญญาสัญญาเร็ว ต่อหน้าองค์พระพุทธชินราชต่อหน้าขุนหารขุนศรีออกมาเดี๋ยวนี้นะเราอยากได้หนึ่งสองสามออกนะ หนึ่ง สองออกมาคุยก่อนออกมาคุยก่อนหนึ่งสองสามออกมานะอย่าเสียชน คุณยายเขาเป็นยังไงบอกมาดิเป็นยังไงนะครับ
กินเรื่อยๆไม่ผ่านร่าง
ใช่
บางทีก็ ผลักลื่นล้มในห้องน้ำบางทีก็กดลงถังน้ำ
หรอก็คุณยายเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็น
บางทีก็เอาของดำมาใส่ในตัว
นาน
จนแข
นานนานพอสมควรนะที่เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะนานพอสมควรนะ
นเขียว ใช่ใช่ หลายปีแล้วค่ะที่แฝง
ไม่ได้มีอันเดียวไม่ได้มีตนเดียวเนี่ย
แฝงหลายตัวค่ะ
ใช่
เดี๋ยวหนูฝากปู่ช่วยเป่าให้หนู
ครับผมบอกเซชบริยาปกติ โอเคครับเซชบริยาปยา เนี่ยดูดิดูมองดิ เอาเหรอ เอาปะล่ะ จะเอาป่ะมองอย่างเงี้ย ขอเชิญเด้อพญายมเด้อ พระอินทร์ท้าวเทวสักกะท้าวเวสสุวรรณโนนายักษ์องค์ขวามือวัจจุลามณีมาลาเด้อสิชบริยาปยา เทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลวงพ่อหลักเมืองจังหวัดราชบุรีเด้อ สีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังเทพเทวานัง
โอ้ ย โอ้ย
ออกมาให้หมดเลย
โอ้ย
เอาเนี่ยเอาไง ไม่อยากทำร้ายกันอยากได้อะไรว่ามา อ่ะว่ามาถือศีลแปดเอาไหม ถ้าเอาพยักหน้า ถือกี่วันดี20 วัน กี่วันดีครับ20 วัน80 20 วันพอนะออกนะหนึ่งนะเดี๋ยวชมไปเรียกไปยัง
เอาเรื่องทอง
เอาเงินเอาทองไหมล่ะ
เอา
เอานะ แล้วก็ถือศีลแปดด้วยนะ
เออ
แล้วก็รวมๆทีเดียวเอางี้สรุปเอาเงินเอาทองหนึ่งนะสั่งวานอย่างนี้นะนะเดี๋ยวส่งไปถึงนะหนึ่งนะ แล้วก็ถือศีลแปดให้20 วันนะ
ใช่
เลี้ยงพระเพลนะ
พระเพ
พระเพลแล้วก็ถวายสังฆทานผ้าตรงผ้าไตรไปนะ แล้วก็เวลากินอะไรอร่อยๆส่งถึงให้ไหม เอาเกือบหมดเลยนะแล้วก็เวลาไปทำบุญอะไรต่ออะไรวัดวาอารามอะไรให้กรวดน้ำอุทิศไปตลอดตลอดเอาไหม
เอา
เอาหมดนะเอาเงี้ยการทำบุญทุกอย่างส่งให้ตลอดนะเอาไหม
เราร่างนี้สีเรา
ออกนะครับ ผมอาจารย์ต่อนะผมขอโทษนะผมยกมือไหว้แล้วนะออกให้ผมนะ ใครเร็วเร็ว เร็ว ใคร ไอ้เหี้ยใคร
กูเองกูหักตัวบันไดอ่ะ กูหักเองอ่ะ มีอะไรไหม กูเองกูหักให้ตกบันได
แม่น้องเดี๋ยวน้องร้องไม่ได้มีอะไรหรอกแต่เดี๋ยวน้องร้อง
ตัวเอง ไม่ต้องหาใครเลย ตัวเองกูหักให้ตกบันได ว่าอีเนี่ยคนเนี้ยมีของดีเยอะอีฉาเว้ยมีของดีเยอะมึงอย่ามองกูนะอีฉาเยอะอย่ามองกู
ให้ปู่จัดการ
ไหนทำไมกู ทำไมกูอ่ะ
ฮะ
กูหักเองให้ตกบันไดเพราะว่าเป็นของดีเยอะ มีของดีเยอะ
คือจะ
มี
ให้ตกให้เจ็บเลยให้เจ็บตัวเหรอ
ให้ขาหักอะไรก็ได้ให้มันเป็นตัวพิการเลย กูไม่กลัวหรอก
กลัวป่ะ
ไม่กลัว
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เออ มากยามากติชมายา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 มตายามากติชมายามายามากติชมาย
ไม่กลัว ผ่านไปกูก็ไม่กลัว เพราะอีนี่มีของดีมียอดด้วย เพราะว่าพ่อแม่ก็ให้มาได้ ได้พระ มียอดพระที่สุดสัตว์ ไม่ใช่อะไร
เออ
เลยไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมาลูก
ถอยออกไป
กูไม่ถอยแค่อย่างเพราะไอ้นี่มีของดีเยอะ เอาพาดไปไว้ พาดดู พาดดู
ก็นี่ไง เนี่ย
หัวพาดอยู่
พี่รู้ป่ะเอ้ย ของที่อยู่ข้างในอะรู้ป่ะ ว่าปู่ผมเนี่ยเขาไม่อยากทำ ผมตัดสินใจอยู่เนี่ย
ครับ
ก็นี่ปู่ขุนศรีนี่แหละเนี่ยเนี่ยวุฒิให้ดูเนี่ยวุฒิเนี่ยปู่ขุนศรีเนี่ย
คุยแล้วคุยมาบอกไปก็อะไร
เอางี้ เอาอย่างนี้ ถ้ายังแกล้งอยู่อย่างเงี้ย เอาลอยอังคารเอาฝั่งดินนะเอาไง
ครับเอางี้นะ
ว่ามาเลย
อย่าให้ร่างทรงเอาองค์นี้ไปแต่เพราะกูกลัวอย่าให้ร่างทรงเอาไปนะ
องค์ไหนยังไงไหนยังไง
เนี่ยที่ชายเนี่ย
อย่าให้เขาเอาไป ก็เขาจะให้อยู่นี่ไง
โอ้ย
ก็ให้ผลักตกบันไดทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากเขาไม่อยากเขาเลย
ผลัก ตกบันไดไหมเชิญเนี่ยตาเขาไม่อยากมานะเนี่ย
แย่ ใจก็เอาเลย
ถือหน่อย เฮ้ยกูเนี่ยคุณศรีชาญชัยนาคราชไอ้สัส มึงรู้จักกูน้อยไปแล้วไอ้เฮียลืมมาแล้วมึงลืมสาธุกูไอ้สัตว์ลืมมาแล้ว เอาไง
ฮะ หายแล้ว
เอายังไง
อะไรอะ อะไรอะ เอาอะไร
โอ้เซชุมาเดมายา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 มากออกมาเซยามาเซชุมาเดมายามายามากเซชุมาเดมายามายามากเซชุ
อะไร
พี่ถอยได้ไอ้สมัยชุมาเดชุมาเด เราจะมาเดมายามาก โอ้ ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชกูจอมขมังเวทสมัยอยุธยากูคนลาวแท้เขมรพุทธคุณไทยแท้ขออัญเชิญองค์สุริยเทพนะธาราวดีนะณวัดบ้านขุนหารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่คุ้มครองกูทั้งหมดทั้งมวลนะ จงลงไปล้างมนต์อาถรรพ์ ให้อีหาเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เออ
จะไม่มีเฮียอะไรมาก้ำกายมึงได้อีก
เดี๋ยว
ออกไปเดี๋ยวนี้เฮียเสียบจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอา
เจ้าที่เจ้าที่
สมัครมาเสียบจะมา
เจ้าที่
อ๋อเจ้าที่ปู่เจ้าที่บ้านปู่
เจ้าที่ที่นี่ เจ้าที่
ไม่ให้อยู่
ไม่เจ้าที่วัดปู่นี่ไม่เจ้าที่วัดปู่จะบอกว่าร่างทรงเนี่ย ต้องให้ของเขาติดตัวไปนะไม่งั้นเข้าบ่อย เข้าเรื่อย
เจ้าที่บ้านปู่ขุนหารเนี่ยเหรอ
ๆเจ้าที่ที่นี่เดี๋ยวบ้านคือบ้านคุณอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเจ้าบ้านที่ที่นี่เขาเรียกเขาเก่ง
เสียจะเอาใช่ไหม
เขาอยู่มาหลายปีแล้วตั้งแต่เขายังไม่เกิดที่เนี่ยที่ตั้งแต่เขายังไม่เกิดมา
ปู่
เจ้าที่ใหญ่เจ้าที่ใหญ่หมู่บ้านนี้
เขาอยู่เนี่ย ใช่
โอ้
อ๋ ไม่เป็นไรนะ
ครับ
เออนะ
เฮ้ย
เออหลานเอ้ย
ปู่บอกอะไรให้แสดงว่าเป็นปู่หน่อย
โอ้ยเจ้าที่นี่ เออนี่แหละโอ้ยอย่าให้แรงส่งค่อยนะเพราะว่ามีคนติดตามเยอะเดี๋ยวที่เขานั่งดูจริง
เจ้าที่
เจ้าที่
จริง
อารมณ์
เออ
เพราะว่าออกแล้วอ่ะ คุณยายเอาเนี่ย ไว้ติดตัวจบขึ้นคอก็ได้อาบน้ำไม่ได้นะเปียกน้ำไม่ได้อ่ะจับนะครับคุณยาย
เออเนี่ย แต่ที่บุญเนี่ย
ล็อกเก็ตขุนหารขุนศรีนะครับเนี่ย
ร่างทรงไม่ได้ตาม
เจ้าที่ที่นี่บอกเองนะครับว่าให้คุณยายเนี่ยพกนี่ไปนะครับเพราะแล้วของเมื่อกี้คือกลัวขุนศรีนะครับดูความแรงของตาผมนะครับจับ พูดตามนะ
เออ
เป็นยายก่อนยายชื่ออะไร
ชื่อหลินนี่หลิน
ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อ ที่จริงชื่อกัญญา
ตัวจวนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พูดตามเลยครับเจ้าที่ออกก่อนนะเจ้าที่ออกก่อนนะ
แล้ว แต่เป็นต้นไป
จะรับ
จะรับ
ขุนหารขุนศรี
หันสี
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นสีสี
ขึ้นบูชาเหนือหัว
มือใส่เหนือหัว
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วสีสี
ทั้งหมดในตำหนักนี้
แล้วตัวหนังนี้
ปกปักข้าพเจ้า
ตาเห็นไหมเมื่อกี้ใครผลักเห็นใช่ไหม
เห็นที่ เป็นที่เห็นผักอะ เดี๋ยวกันนะ
โอ้ยสุดยอด
นี่ ตาเห็นนะจอ
ดูแล้วแน่
ที่ตรงเนี้ยคือยังไม่เกิดเลยหลายรุ่นแล้วที่ตรงนี้
ไม่น่าเชื่อนะ นี่เรื่องมูลาวนะถึงมองไม่เห็นเนาะไอ้เหี้ย
เจ้าที่อยู่มา แต่ทียังไม่ปลูกบ้านนะทียังไม่ปลูกบ้านยังไม่สร้าง
เจ้าที่ลงนะครับเนี่ย
เจ้าที่อยู่ เจ้าที่ที่นี่ เขาเก่ง จริงๆ
อืม
เก่งแม่นด้วย
อืม
เขาแม่นจริงๆ
อืม
คนถูกหวยเยอะ
ครับเจ้าที่
ใช่ไหม
ครับ
เออคนถูกหวยเยอะมาเนี่ยที่เนี่ยไม่ผิดหวัง เก่งแล้วเก่งมากๆมาไม่ผิดหวัง อ่ะมาที่ไม่ผิดหวังจริงนะ
ขอบคุณครับเจ้าที่เดี๋ยวผมขอเจรจาดูตรงนี้ให้ลูกศิษย์ก่อนแป๊บนึงนะครับ
มา การจะถอยนะ
ถอยนะครับเดี๋ยวจะไปเรียนปากกาเพียนจะไปเรียนปากกาเพียน
เออ แล้วชิวอะไร แต่ชิวชิวเลย
เจอเจ้าที่ถอยด้วยเราจะจบพ่อไม่เอา
เจ้าที่บ้านนี้ลงแน่
เดี๋ยว แล้วที่ตรงไหน
คุณยาย
อะ
งงป่ะ
งง
คุณยายเมื่อกี้คุณยายเป็นอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สุดยอดเดี๋ยวคุณยายไปดูทีหลังสุดยอดฮะ
ดูไหน
ปู่ให้พระอยู่ไหน เดี๋ยวหนูเก็บไว้เดี๋ยวให้พ่อใส่ให้แม่เดี๋ยวมันเอาไปเฟี้ยงทิ้งอยู่กับหนูก่อน
พายไปไหนอ่ะ
เออ ไม่เพียงแล้วถือไว้เลย วันที่พี่ก็ดีป่ะ
ไว้ที่หนูก่อน
ไป
ไว้ที่หนูก่อนไป
เพราะแบบ คุณยายเขาใช่ป่ะเขาจิตอ่อนอะไรก็เข้าได้แต่
ใช่ใช่
เออ
ก็วันนี้นะครับ มีคนมา หาตานะครับ แล้วก็ทำพิธีข้างบนไปแล้วทั้งคุณป้งคุณป้าอะไรต่ออะไรก็ โดนของอะไรมาอะไรมาปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆลูกศิษย์ตานะครับให้เครดิตตาก่อนเริ่มจากพี่ผู้ชายก่อนมาพี่ ตอนแรกคุยทางโทรศัพท์กับผม แล้วผมบอกให้ทำตรงนั้นตรงนี้ไป ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายก็เลยได้มานะครับ
ครับ
พี่ผู้หญิง คุยโทรศัพท์กับผมไปปูเปิดองค์อะไรไปปุ๊บแล้วก็ไปทำที่ตามที่ปูบอกรู้สึกว่าดีขึ้นโอเคขึ้นใช่ไหมครับ
ก็ชีวิตก็โอเคขึ้นนะคะก็เลยเลือกที่จะมาเปิดองค์ที่นี่ด้วย
แล้วก็เมื่อกี้ก็ ดูองค์อะไรให้ไปแล้วก็ดูว่า ชีวิตที่เป็นมาเนี่ยต้องสู้รบปรบมืออะไรต่ออะไรไปใช่ไหมครับ แล้วนี่ครับคุณป้า เมื่อกี้ที่มีอะไรไม่ดีในตัวป้าป้าไม่รู้เรื่องเลยใช่ป่ะงงเลยใช่ป่ะตอนนี้ผมถอนออกให้แล้วนะเพราะนั้นที่ปูบอกว่างานประจำปีถ้าว่างได้ก็คือต้องมานะ
จ้ะ จ้ะ
ประมาณนี้นะครับแล้วก็รวมๆเลยครับบอกถามผมถามก่อนเลยทุกคนเลย ตำหนักผมเนี่ยปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชปู่ขุนหารขุนศรีมีอยู่จริงไหมครับ
มีอยู่จริงค่ะ
มีอยู่จริงไหมครับ ลูกพี่ อาจารย์ต่อในของจริงไหมครับ
ของจริงครับ 100% 100%
ของจริงนะครับ
ของจริง
คุณป้า
ของจริง
ของจริงได้ไงป้ายังไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ตัวเลยของจริงไหมครับ
ของจริงดูก็รู้ว่าของจริง
นี่ดูก็รู้ว่าของจริงนะครับขอบคุณครับแค่นี้เองเพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้ตัวไหนนะครับที่แม่งอยู่ดีๆไอ้นี่บ้าไอ้นี่บอไอ้นู่นนี่มึงดูก่อนตำหนักกูเนี่ยถ้าไม่จริงนี่คนเขาไม่มากูช่วยคนจริงๆกูไม่ได้มาเรียกเงินเรียกทองผมไม่ได้เรียกเงินเรียกทองนะจริงไหมครับ
ใช่จริง
ใช่
แม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
สวัสดีครับแค่นี้ครับ